มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายตั้มเผยสาเหตุพี่ชายแตงโม ขอถอนตัว ยังคงได้รับความสนใจจากสังคมอย่างมากนะคะสำหรับเรื่องของคุณแตงโมนิดานะคะ พบเรื่องน่าสงสัยมากมาย ตั้งแต่เพื่อนบนเรือที่ไปด้วยกัน รวมถึงทางด้านคุณแม่พนิดาศิระยุทธโยธิน ที่ได้ออกมาช่วย แต่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ มีท่าทีคล้ายว่าจะถอนตัวจากคดีแล้วค่ะ หลังรับคำขอโทษและให้อภัยจากเพื่อนบนเรือ พร้อมกับได้พูดถึงเงินชดเชย สามสิบ ล้านบาท และก่อนหน้านี้ทางด้านทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิด เปิดตัวคนสำคัญเรื่องน้องแตงโม ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นทางด้านพี่ชายแตงโมที่ได้เข้ามาเพื่อที่จะหาสาเหตุการจากไปที่แท้จริงของน้องสาว หลังจากคุณแม่ได้ถอดใจไปก่อนหน้านี้ โดยทางด้านทนายตั้มนะคะ ได้ทำการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าแม่น้องแตงโมจะไม่ติดใจในเรื่องของลูกสาว แต่วันนี้พี่ดายศซึ่งเป็นพี่ชายน้องแตงโมจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบคนหนึ่ง ทนไม่ไหว ได้ขอร่วมตามหาความจริงกับผม เพื่อที่จะหาสาเหตุการจากไปของน้องสาว มีนาคม หกห้า เวลา เก้านาฬิกา ผมกับพี่ดายศจะเข้าไปพบตำรวจ เพื่อที่จะสอบถามความคืบหน้า และขอให้สอบประเด็นที่ยังคงสงสัย พี่ดายศบอกกับผมว่าผมไม่สนใจเรื่องของเงิน ผมขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้าย และจะไฟไปด้วยกัน แล้ว เอฟ ซี น้องแตงโมพร้อมจะไฟไปกับพวกเราไหมครับ หยุดโฟกัสเรื่องแม่รับตังค์แล้วกลับมาทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม แต่แล้วเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาทางด้านทนายตั้มโพสต์ บอกว่าพี่ชายแตงโมขอถอนตัว โดยได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าสิทธาเบี้ยบังเกิด ยิ่งกว่าผิดหวัง สรุปผมโดนเทแล้วครับ ขอโทษพี่ๆนักข่าวที่ทำให้เสียเวลา พรุ่งนี้คงต้องขอยกเลิกไปก่อน แต่ผมในฐานะพี่คนหนึ่งที่ไฟเพื่อตามหาความจริงให้กับน้องแตงโม คงจะไม่หยุดอย่างแน่นอนครับแต่ต้องกลับมาคิดทบทวนอีกครั้งถึงเรื่องที่ผ่านมา สำหรับพรุ่งนี้ผมขอพักสักวันก่อน เดี๋ยวมีแรงแล้วจะลุกมาลุยต่อ เราจะไม่ยอมแพ้ถึงแม้วันนี้เราจะหมดแรง ล่าสุดในสังคมออนไลน์ได้มีการแชร์ข้อความทางไลน์จากทนายตั้มนะคะ เผยสาเหตุที่พี่ชายแตงโมถอนตัว หลังเปิดตัวไม่ทันข้ามวัน โดยทางด้านทนายตั้มได้ส่งข้อความมาตอนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาที บอกว่าพรุ่งนี้คงต้องแคนเซิลพี่ๆนักข่าวก่อนนะครับ พี่ชายแตงโมโดนต่อว่าจากครอบครัว เลยไม่สามารถออกมาทำเพื่อแตงโมได้แล้ว พรุ่งนี้ผมขอพักหนึ่งวันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ